สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่ที่กองทานไทยครับผม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูฟู้ดทรัคในวันนี้กันว่ามีอะไรให้ทานบ้างนะครับใช่ไหมชอปเปอร์ มีอยู่กับชอปเปอร์ด้วยเดี๋ยวพาชอปเปอร์ไปด้วยไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินตามไปเลย นี่ฟู้ดทรัคเต็มเลยครับผม เดินดูเร็วคนเต็มเลย
ว้า ค่ะ
ไหนไหนพิม เอาบูธไหนก่อน เดี๋ยวเราไปอาหารข้าวก่อน
มาของข้าวก่อนค่ะ
นี่ มีแกงกะหรี่ครับผม
ว้า
โอ้ นี่ผมชิมอันไหนได้บ้างครับ ชิมยากิโซบะก็ได้ครับผม
มันต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
อ่า
ไอจีน้อง
เป็นอันไหนดีนะ ชอปเปอร์อยากทานไหนครับ
เสียงโอเค
ชอปเปอร์อยากทานไหนครับ
เสียงไอจี
เล็งเร็วเล็งเร็ว อันนี้เหรอครับ
ส่งลูกค้าหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม เราจะชิมอันไหนดีนะ ชอปเปอร์อยากชิมอันไหนครับ เดี๋ยวเราฝากชอปเปอร์ดีกว่าเพราะเราจะชิมแล้ว
น้ำตาลอะไรอ่ะ
ชอปเปอร์ bye bye เร็วเดี๋ยวจะชิมทีละอัน
ไม่ไปเหมือนก็เปิ้ลไม่ไป
โว้โว้โว้ ชอปเปอร์ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่มีมือกิน นี่ครับ เดี๋ยว
กอไก่
ว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
จะมาสุ่มดูก่อนนะว่าเป็นอะไร จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่ม ก็คือใส่ sound effect เอง
ไม่ต้องรันนะคะเพราะว่าถ่ายงาน
แง่แกะไม่ได้ มาลุ้นกันดีกว่าว่าคืออะไร นี่ครับผมเป็นข้าวคาราเกะครับ นี่ อืม มีใครมากินวันนี้บ้างยังครับผม อร่อยเลยฮะ สุดยอด เราจะ แปะไว้ก่อนเดี๋ยวมากินต่อเขามีอีกหลายร้านเดี๋ยวไม่ทัน ผมฝากไว้ก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผม มาเอาไปนี่คืออะไรอ่ะ
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับนะคะอย่าดันกันนะคะค่อยๆขยับไปนะคะ
เป็นร้านอะไรครับผม
เป็นร้านไข่ปลาหมึกครับผมแล้วก็มีปลาที่เป็นขนมปังแล้วก็มีไก่คาราเกะ
เป็นปลาที่เป็นขนมปังเหรอครับ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ครับผม
เต็มปากเลยครับผม นี่ชิมได้เลยไหมครับ
หยิบได้เลยครับผม
นี่เป็นปลาหรือไก่
อันนี้เป็นไก่ครับผมไก่ซอสเทริยากิครับ
นี่ปลาไหมครับ
ปลามีครับผม
เอาเมื่อกี้เราเพิ่งกินไก่คาราเกะ เดี๋ยวกินปลาบ้าง เออนี่ ส่งตัวเองไหม กินตุ้ยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวรอปลาก่อนนะทุกคน
เมื่อไหร่จะเคี้ยวเสร็จคะ
นี่ได้ปลาแล้ว แล้วเป็นน้ำจิ้มนี่ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนใช้ไม่หมดเลยอ่ะ อุ๊ย โอ๊ย อร่อย แต่ร้อน เต็มปากเลย น้ำจิ้มอร่อยมากเลยครับ มาไปตรงนู้นต่อดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว นี่ให้ดู
พี่เมียวค่ะ หนูขอรูปหนึ่งให้ลูกค้า
นี่รับอยู่ครับผม
สวัสดีค่ะ
อาหารญี่ปุ่นที่ผมเพิ่งกินแกงกะหรี่ไปเองในรถ มีเมนูอะไรแบบซอฟต์ๆไหมครับ
ไม่ทานเนื้อใช่ไหมคะ
ไม่ทานเลยครับ
งั้นทานข้าวหน้าไก่คาราเกะแล้วกันนะคะ
นี่กินคาราเกะไปเอง
เพราะว่าของทานคือหมดไปแล้ว
อ๋อแล้วมีอะไรแบบกินแบบนิดเดียวนิดเดียวไหมครับ
คาราเกะทานเล่น
นี่อาหารทานเล่นหรือ
เป็นคาราเกะได้ไหมคะข้างบน อันบนสุด
อันบนสุดเลย
ไม่มี มีแต่เนื้อกับไก่ ทานเนื้อกับชีสได้ไหม
งั้นชิมคาราเกะอีกรอบก็ได้
ได้ เป็น
พี่มิวยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยค่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้นี้มันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ มันหมีนะ
เปล่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ เคี้ยวเอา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  เคี้ยวเอา
ไอ้น้อง นี่แบตหมดแล้วแหละจะไปเติมมา เมื่อกี้เข้ารถไปเติมมา
นี่ค่ะน้องมิวค้างแค่ข้างบนนะคะของพี่มาจากแฟนคลับชาวเวียดนาม
ได้ โอ้ยขอบคุณมาก
วันนี้วันเกิดเขาฝาก Happy Birthday ผ่านกล้องพี่หมีคนนี้
คนไหนครับ
พี่หมีเสื้อดำนี่
อ๋อ Happy birthday นะครับเวียดนาม fans. Thank you so much for always supporting me. I wish you all the best. See you here in Thailand. Maybe I will go to Vietnam and have a fan meeting there. See you. ได้ไหม อ๋อมันเป็นซอสน้ำบังเหรอครับหรือว่า
เป็นเทอริยากิซอส
มีชีสด้วยครับทุกคนดู
กินแค่ข้างบน
เว้ย มีซอสจะหวานๆหน่อย ถ้าใครชอบหวานหน้าจะชอบอันนี้ แล้วก็ ไก่จะแบบ กรอบนอกนุ่มใน ต้องลองชิมดูเราไปไหนต่อดีครับ
บอกว่ามารับมันมีมากมายให้มารับได้
นี่โอ้นี่มีของน้องด้วยนี่แบบถ้าใครอยากชิมอะไรอ่ะแวะมาได้นะนี่อะไรไก่เทริยากิ
มีเยอะแยะมากมาย
นี่เต็มไปหมดเลยครับทุกคน
เสียงดังเงียบเงียบเงียบ
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
ถอยหลังเลยระวังนะคะ
เขียวๆไปปุย ยังเคี้ยวอยู่เลยอ่ะ มันมีร้านสายใหม่ด้วยอ่ะ
อร่อยทุกร้านเลยไหมคะ
สุดยอดจริงๆครับผม โอ้ยน่ารักจังเลยฮะ
โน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 ค่ะไม่มีวันหนึ่งค่ะไม่มีวันหนึ่ง
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่วันนี้ไปเลยเลยอ่ะ
โอ้โหให้เลย
ให้เลยให้เลยเอาไปก่อน
ว่า
เอาไปก่อน
เป็นหน้าหมีครับ นี่ น่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวอื่นไหมอ่ะ
มันร้องแป๊บแป๊บ เราไปต่อกันดีกว่าครับ มีคาเฟ่น้ำด้วยมีร้านน้ำ ทานอะไรดีนะ มีอะไรอร่อยอร่อยบ้างครับ โกโก้ได้ครับผม เอาโกโก้เย็นก็ได้ เป็นไงบ้างทุกคนทานข้าวกันเรียบร้อยยังครับ เตรียมพร้อมสำหรับตอนบ่ายแล้วยัง เฮ้ย มีน้ำส้มด้วยมีน้ำส้มกรอบ เป็นยาดมไหม
มือสั่นเลย
มีรูปด้วย อ้าวเดี๋ยวเราค่อยมาเอาโกโก้นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ
โอ้ย ขอโทษนะคะ
ขอบคุณครับผม
โอ้ยขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ขอบคุณครับผม โดนต้นไม้ทำร้าย
ไม่ได้ตั้งใจแล้ว
ได้แล้วขอบคุณครับผม ได้โกโก้แล้ว ก็คือหลังจากที่โดน ยังไม่ได้ทานเลย นี่มีเบอร์เกอร์ด้วยแต่ว่าทานไปแล้ว เอาเข้าไปแล้วเหรอ
เขาไปแล้วอร่อยด้วย
เมื่อกี้ทานแล้ว
กินแล้ว
ไปทานใน รถ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เป็นรูปพระจันทร์ด้วยครับ โอ้ ใหญ่มากขอบคุณมากเลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ใหญ่มากเลย นี่เรามีของฝากทุกคนด้วยครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้
นี่ให้ทุกคนดูก่อน
ขออันนึงได้ไหมคะ
อยากได้ลายไหนครับผม
เอาให้พี่มิวเลือกให้เลย สีฟ้า
อันไหนก็ได้ค่ะพี่
สีฟ้า
แจกก่อนแล้วเดี๋ยวมารับเพิ่มจากทีมงานได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขออันนึงได้ไหม
เดี๋ยวมีทีมงานมาให้ ที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวทุกคนรับจากทีมงานได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
แขนยาว ชอบอันไหนมากสุด
พี่เป็นกำลังใจ
ชอบสีฟ้าเหรอ ชอบนี้เหรอ เดี๋ยวทุกคนมาเอาตรงนี้ได้เลยนะครับผม
แล้วนี่ขอบคุณทุกคน
เราไปดูตรงไหนต่อนะ
จริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาเป็นกำลังใจให้และก็
อืมครับผม
กดเซลฟี่
นี่ โอเคครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวรอดูว่า TharnType The Series จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเราจะมาไลฟ์ใน IG ใหม่นะครับทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบาย
มองไม่เห็น